สวัสดีครับปาอัมมี่จากเพจเจ้าบาลอนนะครับ และตอนนี้อยู่กับบูลินและก็แบรี่นะครับ ในช่วงโควิดแบบนี้เราเองอ่ะก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนจะลงแดงตายอยู่แล้ว แต่รู้ไหมครับว่าโรงแรมในกรุงเทพเนี่ยระดับ ห้าถึงหก ดาวเนี่ยเขาเปิดเป็น Pet Welcome แล้วตอนนี้ปาอัมมี่อยู่ที่ The Athenee Hotel Bangkok ดูซิว่าชาวทาสหมาทาสแมวอย่างเรามีกิจกรรมอะไรให้ทำบ้าง เชิญติดตามชมไปพร้อมกันครับ
นอนนอกบ้านวันนี้จะพาทุกคนมาเช็คอินแบบ Exclusive กับโรงแรม ห้า ดาวใจกลางกรุงเทพ จะสนุกสนานขนาดไหนมาติดตามชมไปพร้อมกันเลยจ้า
หลังจากที่เราเช็คอินเสร็จแล้วนะครับ จะบอกว่าทางโรงแรมเองเนี่ยเขาจัดโซนพิเศษนะครับสำหรับโซนที่ให้น้องหมาน้องแมวเนี่ยอยู่พร้อมกับเรานะฮะรับรองได้ว่าไม่ต้องกลัวเลยว่าจะไปรบกวนแขกบ้านอื่น แมวไหนเห่าหมาไหนหอน
ไม่ใช่ แมวไหนหอนเอ้ย
<laughs> ก็ไม่ต้องกังวลเลยรับรองสบายใจได้นะครับไป ไปข้างบนกันดีกว่าไปที่ห้องกันเลย
เอาลิฟต์อีกตัวเปิดแล้วไปอีกลิฟต์หนึ่งก่อนเร็วเร็ว
ถอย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 
เขาบอกว่ามีกิจกรรมให้เราทำมากเลยนะที่โรงแรมเนี้ย
ใช่ พนักงานเขาแนะนำว่าเอ่อสวนที่อยู่ชั้นสี่นะฮะที่ชื่อ The View อ่ะมีทั้งสระว่ายน้ำแล้วก็มีสวนสวยๆรับรองมีกิจกรรมเพียบ
ก็คือใครที่พาสัตว์เลี้ยงมาเนาะ
อ่า
มาอยู่โรงแรมเนี้ยก็ไม่น่าจะเบื่อ
ใช่ ไม่เบื่อแน่นอนรับรองเลยนะถึงแล้วไป
ทางเข้าห้องพัก
เข้าห้องพักกันนะจ๊ะไปไปโอ้โห กว้างใหญ่สวย ไปไปไปเข้ามาเข้ามา เข้ามาเลยโอ้โห แมบจะลงแล้วแมบอย่าเพิ่งลงเดี๋ยวก่อนลูก
สำหรับโรงแรม The Athenee Hotel Bangkok นะครับ เป็นโรงแรมระดับ ห้า ดาวเลยอยู่ใจกลางกรุงเทพ อยู่บนถนนวิทยุนะครับ พิเศษตรงที่ตอนนี้ทางโรงแรมเปิดในส่วนของ Pet Welcome ยินดีต้อนรับแขกผู้ที่เข้าพักนะครับ สามารถพาสัตว์เลี้ยงเข้าพักได้ สำหรับใครที่สนใจจะไปพักเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวว่าลูกเราเนี่ยจะไปรบกวนแขกคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นเสียงเห่าเสียงดังนะครับ เพราะว่าทางโรงแรมเนี่ยเขามีการแบ่งแยกชัดเจนนะครับ ว่าโซนไหนเป็นโซนของแขกที่พาสัตว์เลี้ยงเข้าพัก แล้วก็ชั้นไหนฟลอร์ไหนนะครับ ที่เป็นชั้นพิเศษสำหรับแขกที่พาสัตว์เลี้ยงเข้าพักด้วยครับ เผื่อว่าสุดสัปดาห์นี้หลายๆคนอาจจะกำลังมองหากิจกรรมทำกับลูกๆนะว่าเอ๊ะจะทำอะไรดี คุณป๊าก็ลองแนะนำนะครับ ลองเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนที่นอนดูสักหนึ่งคืนนะครับ ก็ไปไม่ไกลก็อยู่ใจกลางกรุงเทพนี่แหละ และช่วงนี้เขามีราคาที่โปรโมชั่นจูงใจคนรักสัตว์แบบเรามาก สนใจก็ติดต่อไปที่โรงแรม The Athenee Hotel Bangkok ได้เลยครับ ยังไงล่ะ เล่นกันเหนื่อยจะหมดแรงแล้วสิ
หลังจากที่เราเช็คอินข้างล่างเรียบร้อยนะครับ เราก็ลงทะเบียนนะครับ กับทางโรงแรมเป็น Pet Welcome นะครับ ซึ่งทางโรงแรมเนี่ยก็จะจัดเตรียมอุปกรณ์ต่างๆ โดยที่เราแจ้งได้เลยว่ามีน้องหมามากี่ตัว มีน้องแมวมากี่ตัวนะครับ ทางโรงแรมก็จะจัดเตรียมเลยกระบะทราย แผ่นรองซับที่นอน ถ้วยอาหาร ถ้วยน้ำนะครับ รวมถึงน้ำดื่มนะครับ แต่สำหรับแมปเองแล้วเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยแมปสีมีอาหารมาเพียบเลยอิ่มหนำสำราญของซิลเวอร์และก็เชอร์แมนเนาะมาคราวนี้แมปแน่นแน่สำหรับวันนี้ป้าอัมมี่นะก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับอาหารของซิลเวอร์และเชอร์แมนได้ที่รายละเอียดด้านล่างนี้นะครับ และยังไงแล้วเนี่ยก็ขอฝากติดตามนะครับ เพจเจ้าบารอนด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ แล้วติดตามในตอนต่อไปว่าจะมีอะไรเด็ดๆครับสำหรับวันนี้ป้าอัมมี่ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย